สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ครับ เจ๊ครับคนสวย สวยสุด วันนี้เราจะไปไหนกันนี่
จะพาไปกินข้าว
ไปกินข้าวเอาคันไหนไปครับ
เอาคันนี้เอาตัวแรงออก
อู้ เครื่องเชฟเลยนี่ โอ้โห สวยงามมากเลยอะห้องเครื่องอะ เลดหมด โอ้โหดูท่อดิ เปิดยังไงอ่ะ
เปิดไหมเปิดเปิดเปิดกระโปรงหมออะไร
เปิดกระโปรงให้หน่อยเจ๊ เจ๊เปิดกระโปรงให้หน่อย นั่นน่ะที่ค้ำ นู่นนู่น อู้ ไหนสายไฟอ่ะ
หนู ซุกฝังใต้ดินหมดแล้ว
เนียนมากเลยเก็บสายไฟอ่ะ อือหือ ห้องเครื่อง สวยงามมากเลยอ่ะ เจ๊สตาร์ทฟังเสียงดูดิ โอ้โห โอ้โห ว้า เอาลองขับมาจอดข้างนอกดิ เดี๋ยวฝากระโปรงลงอ่ะไม่ต้องเหรอเฮ้ย โอ้ฝากระโปรงมันใส ว้าสุดจัดสุดจัด ไม่ต้องปิดฝากระโปรงครับ โอ้โห สุดยอดครับสุดจัด เชฟ จกใสมากเลยอะ รถไม่ได้ล้างนะเนี่ย ท่านแน่
โดนัทหลังบ้านหน่อยโดนัทหลังบ้านหน่อย
เสียต้นจะทำอะไรเนี่ย ฮือ รถอยู่ไหนอ่ะ โหดเกิน โอ้
แรงไหม
ยังโหดอะ อะไรเวียนหัว <laughs> คันเร่งอะ โอ้ มีน็อตด้วยอ่ะ สุดยอดเลย ไอ้นี่มันใช้ได้เปล่า
หมดแล้วตอนเนี้ยเดี๋ยวต้องไปเติม
ถ้าเราไปเติมไปเติมอยู่ไหนอ่ะ
เติมอยู่ที่ชลบุรีเนี่ย
เหรอ อ๋อเวลาเราเปิด อ๋อ แล้วก็ไปกดบอก
โอ้คันนี้ไม่ออกพี่
อ๋อ ออกอยู่นี่ โอ้โห มีน็อตด้วย เก็บสายไฟได้เนียนมากเลย ช่างต้นครับ คลินิกทาทา เก็บข้าวซอง เก็บข้าวซองเรียบร้อย นี่ก็ ทำเอ่อเกี่ยวกับทาทานะครับ เช็คระบบ ทาทา ทุกรุ่น อยู่ที่ ชลบุรีนะครับ เนี่ย บริการ สนใจสอบถามได้ นี่ช่างทำอะไรก็ไม่รู้ ช่างทำอะไรเนี่ย
ยกเกียร์ครับ
ยกเกียร์ไปไหน
ฮะ
ยกเกียร์ไปไหน
เกียร์มันไม่ดีเกียร์ไม่รักดี
อ๋อ เอาทำไมไม่ยกอ่ะ
ฮะ
ไม่เห็นยกเลย
ก็ยกเสร็จแล้วไงเขาขึ้นแล้วไงครับ
ยกแล้ว ขึ้นแล้วนะดูเนี่ย
ผมประกอบแล้วไงชุดคัดเขาเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยอยู่เนี่ย ยกจนขึ้นเสร็จแล้ว
ไม่เห็นยกยกใหม่ดิลองยกลงใหม่ดิ
แล้วแล้วแล้ว
ทำไมอ่ะ
หนัก
ยกคนเดียวเลยนะ
ฮะ
อืม
เอ้า
หลายๆคนเลย
โมลมคาร์ดมันสอง
ปั๊มขัดล่าง
นี่สำคัญล่างครับ
เอ้ยปั๊มคาร์ดทำไมมันสองสายอ่ะ
เอ้าเข้าก็ออกอ่ะ
อ๋อ ทำไมมันดีแท้ล่ะ
เอ้า มันก็ต้องมีตัวไล่ดิ
หรอ อันนี้คาร์ดเดิมไปอะไรอ่ะ
ลื่น
ลื่น
คัดไม่รักดี
น้ำมันมันรั่วเข้า
อืม เลยต้องเปลี่ยนใหม่ ทาทา เอาแมวออก
ก็เท่านั้นเนี่ย
ไม่มีราคาครับ
ไม่มีราคา
ช่วงล่าง
ตัวนี้ไม่มีราคาครับ
เสร็จเรียบร้อย อันนี้อยู่นี่เช็คโค้ด ทุก ทุกทุกทุกรุ่นของทาทาเลยใช่ไหม
ทุกรุ่นครับ
ของทาทา
เปลี่ยน มีหมด โปรแกรมมีหมด
อืมมีแต่หมดแล้ว
ครับ
ต้องซื้อใหม่
เพิ่งเคยเห็นช่วงล่าง
นี่ลูกค้ามาจากอยุธยาเนี่ย
ฮะ
มาจากอยุธยาเนี่ย
มาจากอยุธยา
ใช่มาชลบุรี
มาวิ่งงานที่นี่หรือว่ายังไง
มาทำเนี่ย
มาทำจากนู่นเลย โอ้โหพี่สุดยอดเลย
ที่เดียวที่เดียวจบ
เอาทำไม ทางนู้นไม่มีเหรอ
ไม่ไม่มีครับ
เอาสาระ
มาที่นี่นะ
ที่นู่นไม่มีอันนี้คือมาครั้งแรกไหมเนี่ย
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกเลย ที่นู่นไม่มีทำ
ไม่มี
อ้าว โอ้โห สุดยอดแล้วติดต่อทางไหนมาเนี่ย
ก็โทรนะครับ อันนี้ดูทาง YouTube
ดูทาง YouTube อ๋อ อยู่ที่ไหนนะพี่ต้นตรงนี้
อันนี้อยู่ บ้านบึงชลบุรีนะฮะบ้านบึงชลบุรี
บ้านบึงชลบุรี
อยู่อำเภอบ้านบึง
อ่า ถ้าใครจะสอบถาม เราเข้ามาทางไหนครับเพจ
อ่าเพจ
เออเฟสเฟส
เพจ ช่างอ่าเฟซอ่าทีมงานน้องไบร์ทหรือว่าเพจรวมช่างทาทาชลบุรี
รวมช่างทาทาถ้าไม่งั้นก็อ่าขึ้นอ่า เขาเรียกอะไรนะ สถานที่ไม่ใช่ไม่ใช่แผนที่
อ่า
พิมพ์เลยว่า
อู่ช่างต้นทาทา
อู่ อู่ช่างต้นทาทาจะขึ้นเลย
อ่า จะมีคำว่าชาตะวันด้วยนะฮะชาตะวันสาขาสาม
โอ
ถ้าไม่มีคำว่าชาตะวันมันจะไปอีกที่หนึ่ง
้ จะไปอีกที่หนึ่ง
<laughs> อู่นั้นปิดแล้ว
ก็ใคร อยาก จะทำนะครับทาทาให้มันจบก็เข้ามาหาช่างต้นได้ จบแน่นอนจบไหม ว่าจบไหม
เพิ่งมาเพิ่งมา
จบนะครับนี่เพิ่งมานะครับ
ครั้งแรกรถรถลุย
เพราะว่า ทำมาหลายอู่เลยใช่ไหม
ก็ทำศูนย์นะส่วนมากทำศูนย์แต่ไม่มันไม่จบ
อ๋อทำศูนย์แต่ไม่จบ ก็
รถเข้าศูนย์ตลอดต้องเข้าศูนย์ อันนี้เดี๋ยวลองดูว่าจบไม่จบนะ
อันนี้เปลี่ยนเพลาแล้วด้วยใช่ไหมเพลาหลังหรือว่าเพลาเดิม
เข้าเข้าเดิม
อ๋อเพลาเดิม รถบรรทุก วิ่งป่าใช่ไหมเอ้ยวิ่ง
วิ่งของทะเลครับวิ่งสมุทรสาคร
อ๋อ ของทะเลครับ ป่ะโอเคตามนั้นครับ ใครสนใจหรือว่าโทรมาสอบถามก็ตามนั้นครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็บายบายสวัสดีครับ